ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มลำเลียงกระถางและดินปลูกนะคะ ขึ้นตามโครงต่างๆที่เราเตรียมไว้กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะที่นี่นะคะสวนเมเปิลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนำกระถางพร้อมดินปลูกนะคะ ไปใส่ตามโครงที่เราเตรียมไว้กันแล้วค่ะ ซึ่งก็จะมีซุ้มหัวใจนะคะ ซุ้มเห็ด ซุ้มรถม้านะคะ แล้วก็ผนัง backdrop ค่ะ หอคอยดอกไม้จุดที่1นะคะ โดนัท แล้วก็รางดอกไม้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรางยาวเลย อีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงจุดนี้นะคะ เรามีการ renovate ใหม่ค่ะ และจุดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหอคอยดอกไม้จุดที่2ค่ะ ในจุดนี้นะคะจะมีถุงพลาสติกวางกั้นอยู่นะคะ อยู่ที่ขอบกระถางค่ะ ซ้อนกันเป็นชั้นๆตามกระถางเลย สงสัยไหมคะว่าทำไม เหตุนะคะ มันเกิดจากปีที่แล้วค่ะ ระบบน้ำตรงจุดนี้นะคะ เป็นแบบเปิดวาล์วเดียวค่ะ หมายความว่าหมุนเกลียวเดียวนะคะ น้ำก็จะออกหมดเท่ากันทุกกระถางเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราจะใช้เป็นระบบน้ำหยดค่ะ ซึ่งทุกหัวน้ำที่หยดออกไปเนี่ย แรงดันน้ำเท่ากันทุกหัวเลยค่ะเพื่อนๆ แต่อยากให้ลองสังเกตกันดูนะคะว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ และทำไมต้องใช้ถุงพลาสติกใช้เพื่ออะไรนะคะ ไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเฉลยนะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกข้อดีเกี่ยวกับการนำกระถางขึ้นโครงต่างๆที่มีอยู่นะคะ อยากจะแชร์ให้ฟังนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่ามีใครอยากฟังเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะแชร์เผื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคน อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มจะทำหรือว่าคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้อาจจะนำไปดัดแปลงเพื่อใช้กับงานเกษตรของตัวเองได้นะคะ ข้อดีข้อแรกเลยนะคะ พอเรานำกระถางมาขึ้นโครงเนี่ยเราก็ต้องทำระบบที่ใช้รดน้ำตามหลังเลยนะคะ พอเราทำระบบที่ใช้รดน้ำเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเช็คน้ำได้นะคะ ว่าแรงดันน้ำพอไหมน้ำออกครบทุกรูหรือเปล่า เพราะสายน้ำหยดที่ใช้นะคะ มีทั้งสายเก่าและสายใหม่ค่ะ ถ้าใครใช้สายใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องสายน้ำอุดตันนะคะ ซึ่งที่สวนเนี่ยก็ใช้ร่วมกันเลยทั้งสายเก่าและสายใหม่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาไล่ดูสายเก่าว่ามีการอุดตันของน้ำไหมมีขยะไหมน้ำออกดีไหมนะคะ ข้อดีข้อที่2นะคะ วัสดุปลูกของเราเนี่ยมันผ่านการรดน้ำแล้วค่ะ ในขณะที่เรานะคะทดสอบการไหลของน้ำเนี่ยวัสดุปลูกของเราเนี่ยก็มีการชำระล้างไปแล้วนะคะ การรดน้ำวัสดุปลูกก่อนที่จะปลูกต้นไม้จริงเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ส่งผลดีกับพืชของเราด้วย การรดน้ำวัสดุปลูกไปก่อนเนี่ยมันจะเป็นการชำระล้างพวกสารเคมีต่างๆออกไปได้นะคะ เช่นสารเคมีอะไรที่อยู่ในมะพร้าวสับเนี่ยมันก็จะช่วยเอาออกไปได้นะคะ น้ำที่ใช้รดเนี่ยก็จะมาช่วยปรับ pH ในวัสดุปลูกด้วยค่ะ โดยรวมแล้วก็คือเราไม่เสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เรียกง่ายๆว่าประหยัดนั่นแหละค่ะ สำหรับโครงพวกนี้นะคะ เราจะปลูกเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสวนเมเปิลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ